God forgive me, I've been sinning again. I've abandoned my friends. When they call my phone, I press decline again. Doctor says don't be alone, well I am. He says you're sick, well I am. I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am. You say I'm dead on the inside. I'm feeling dead on the out. I don't need any insight. So please, baby, shut your mouth.
อันนี้ผมใส่นัดเดียวนะแค่ลองระบบ เพราะไม่มีที่ยิง ก็ลองระบบว่าลูกหมดสไลด์ค้างหรือเปล่านะครับผม
I've been dancing with the thought of losing it.
เห็นนะ
So say what you want, say what you can. 'Cause I'm whatever that you say I am.
โอเค UMAREX ครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่งครับผมงานลิขสิทธิ์แท้นะ ปืนใหม่ๆสวยๆงามๆเลยครับผมนี่ราคามือสองนะครับผม test ระบบให้ดูครับผม ลูกกระสุนนะครับผม
I'm whatever that you say I am. Kick my addiction, I'm just another victim of people trying to tell me who I am. Who am I? Procrastination and lack of motivation, 'cause I don't really even have a plan.
ระบบปกติครับ ผม เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับผมวันนี้ รีวิวนะครับผมแบลงค์กันมือสองครับ เป็น แบลงค์กันมือสองนะ ก็อยู่กับเจ้าตัว UMAREX เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับผมหรือว่าอ่าโค้กโกเวอร์เมนต์นะครับผมตัวนี้เนี่ยได้ลิขสิทธิ์แท้จากบริษัทปืนโค้งจริงเลยนะเพื่อนก็มาดูดีไซน์ของมันนะครับผมตัวนี้เนี่ยได้มาแบบว่าสภาพนางฟ้าจัดนะครับผมดู โอ้โห ดูเพื่อนๆ ดูนะครับผมมีเลเซอร์ยิงลายมานะครับผมนี่คือตรงแบบว่า อ่า laser marking ของมันเนี่ยตรงแบบปืนจริงเลยนะครับผมเหมือนปืนจริงเลยนะครับผม ก็ถามว่าสวยไหมก็คงไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับผมสำหรับงาน UMAREX ก็คือผมสำหรับผมนะ UMAREX คืออันดับหนึ่งแล้วนะสำหรับแบลงค์กันนะคือดีที่สุดแล้วนะครับผมก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆบอกอย่างนี้นะครับผมว่าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่ไม่สามารถมามันไม่มีหลังอ่อนนะครับผมก็ถ้าใครจะซื้อผมบอกไว้เลยนะผมว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ถึงจะได้ลิขสิทธิ์แท้เหมือนปืนจริงมา แต่ปืนครับผมไม่มีหลังอ่อนนะครับผมมันไม่มีหลังอ่อนนะครับผมก็ต้องทำใจกับเรื่องนี้นะครับผมก็คือมันไม่จำเป็นอะสำหรับแบลงค์กันมันไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมแค่ระบบกับเนื้องานวัสดุดีแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะผมให้ฟังเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ฟังเสียง ให้ฟังเสียงสไลด์แล้วกันอ่าดู ดูดิเพื่อนๆอือหือ โหเสียงเพราะมากนะผมนี่ปืนไม่อ่าปืนค้างสไลด์อยู่แล้วแล้วแล้วลองฟังเสียงนะครับผม เสียงมันเพราะมากเพื่อนๆตัวอ่าตัวนี้นะผม UMAREX เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นตัวพิเศษนะครับผมที่ไม่สามารถอ่าปืนเนี่ยเวลาไม่มีกระสุนเนี่ยจะอ่าค้างที่ปากแม็กนะครับผมจะใช้ตัวปากแม็กค้างสไลด์นะครับผมแทนที่จะค้างกับตัวคันค้างสไลด์นะครับผมแบบตัวแบลงค์กันของค่ายอื่นนะครับผมก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันแบบใกล้ๆกันเลยนะครับผมทั้งภายนอกภายในนะครับผมก็เอาไว้ดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อไปนะครับผมก็มาดูเนื้องานนะครับผมว่าเราได้มาเนี่ยเพื่อนมือสองสวยๆจริงๆนะครับผมโอเคก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเสียงดังฟังชัดนะครับผมปืนคุณภาพดีแน่นอนนะครับผมถ้าใครได้ไปนะก็ยิงแบบ อ่าง้างนกยิงได้นะครับผมยิงแบบง้างนกยิงได้หรือว่าจะขึ้นลำนะครับผมแล้วก็ยิงนะครับผมเห็นไหมว่านกทำงานแล้วก็ยิงนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะถอดอ่าถอดปืนให้ดูนะครับผมวิธีการถอดว่าถอดยังไงโอเคไปดูกันเลยครับผม โอเคเพื่อนๆตัวนี้เนี่ย วิธีการจะถอดสไลด์มันออกเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมก็มันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นแต่ก็คือมันไม่ใช่อะไรที่จะถอดถอดได้โดยที่แบบว่าอ่าเฮ้ยกูเคยจับแบลงค์กันมาก่อนเว้ยมันต้องถอดอย่างนี้มันมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมวิธีการถอดแบลงค์กันตัวนี้ก็คือครับผมเอาตัวคันค้างมันมันไม่ใช่คันค้างหรอกมันคือคันค้างสไลด์แต่ไอ้เจ้าตัวคันค้างสไลด์เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่ที่จะล็อกสไลด์กับ body ติดกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือมันมันทำหน้าที่ค้างสไลด์จริงๆอะนะครับผมเอาไปแขวนสไลด์อย่างเดียวคือ อ่าสไลด์เนี่ยมันจะมีเจ้ามันจะมีเจ้าตัวนี้ อยู่ก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมมันไม่เกี่ยวกันนะครับผมที่อ่าอันที่ใช้ล็อกสไลด์เนี่ยมันจะอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับผมตัวบูทล็อกล็อก ล็อกสไลด์นะผมจะอยู่ข้างหน้านะครับผมโอเควิธีการเอาออกทำยังไงนะครับผมวิธีการเอาสไลด์ออกเราถอดถอด magazine ออกนะครับผมย้ำนะครับผมต้องถอด magazine ออกเอาตัวคันค้างสไลด์ออกมานะครับผมจากนั้นนะครับผม บิดนะครับผมกดตรงนี้นะเพื่อนกดกดตรงนี้นะเห็นไหม กด guide rod นะครับผมแล้วก็บิดเจ้าตัวอ่านี่นะครับผม แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับผมไอนะครับผม อ่าโอเคผมหมุนมันมันจะมีล็อกของมันของเก่าผม ผมออกอย่างนี้ก็คือเอาเจ้าตัวนี้ออกมานะครับผมบูทประคองนะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่ล็อกสไลด์นะครับผมประคองท่อประคองท่อนอกนะแล้วจากนั้นนะครับผมมันจะเหลือ guide rod นะครับเราจะเราทำการบิด guide rod ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวบิดให้ได้รอบมันอ่ะเพื่อนถ้าถึงรอบมันเดี๋ยวมันจะหลุดขึ้นมาเองอ่ะเห็นไหมอันนี้คือถึงรอบมันแล้วนะครับผมถึงรอบมันแล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับผมอ่าโอเคแล้วก็เอามันออกมานะครับผมนี่ guide rod นะครับผมแล้วก็ตะแคงตะแคงเอา บูท ประคอง guide rod ออกมานะครับผมจากนั้นนะผม อ่าง้างนกหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ดันสไลด์ไปข้างหลังแล้วก็ยกออกเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมว่าเฮ้ยนี่คือนี่คือปืนที่แม่งโคตรแบลงค์กันที่แม่งโคตรแพงแต่แม่งแบบว่าดูเพื่อนมีอะไรแค่นี้เหรอนี่คือกูจ่ายเงินไปเพื่อสิ่งนี้เหรออ่ะจริงๆไม่ใช่นะเพื่อนคือได้ลิอ่าได้ลิขสิทธิ์แท้ได้ลายเส้นแท้ก็คุ้มแล้วนะครับผมอ่ามาดูนะครับผมสไลด์เนี่ยหนามากนะครับผมแล้วก็ คือแบบว่าแข็งแรงครับผมเวลาอะไรมาเคาะเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบโลหะเลยนะแต่มันไม่ใช่โลหะจริงๆมันคือโลหะในอุตสาหกรรมของแบลงค์กันนะครับผมก็เข้าใจไว้ด้วยนะครับผมสำหรับไอ้พวกสายปรุงสายแปลงทั้งหลายนะครับผมระวัง อ่าสไลด์จะบินใส่หน้านะครับผมหน้าแหกเลยนะครับผมเอาไปแปลงนะก็โอเคนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยมาดูนะครับผมว่ายิงมาน้อยมากจริงนะครับผมนี่ดูตรงนกก็ได้เพื่อนๆนี่นกยุบไปหน่อยเดียวเองเห็นไหม ก็มีรอยยุบแหละแต่ยุบไปหน่อยเดียวนะครับผมก็สมราคานะครับผมนี่เห็นเปล่า ปืนสวยๆนะครับผมเจ้าของเก่าเนี่ยรักมากนะก็บอกนี้นะครับผมก็โอเคข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวิธีการประกอบกับนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยเช่นเคยนะครับผมอะไรใส่กลับมาที่หลังก็ใส่ก่อนอะไรใส่ก่อนก็ใส่กลับที่หลังผมจะเริ่มจากนี่นะครับผมตัวบูทประคองนะครับผมตัวประคองสปริง guide rod นะครับผมผมก็จะเอามันใส่เข้าไปเลยนี่เห็นไหมใส่อย่างนี้นะครับผมนี่ใส่อย่างนี้หรือเพื่อนๆจะยังไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่จะใส่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จากนั้นเอาสไลด์ใส่ก่อนนะครับผม ตอนเอาสไลด์ใส่เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมง้างนกด้วยนะนี่ง้างนกหนึ่งทีแล้วก็เอาสไลด์ใส่กลับเข้าไปนะครับผมจากนั้นนะครับผมกดแรงๆนะครับผมกดแรงๆนี่เห็นไหมสไลด์กลับเข้าไปแล้วนะครับผมจากนั้นเพื่อนๆจากนั้นทำยังไงนะครับผมเอาสปริงใส่กลับเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาสปริงใส่กลับเข้าไปแล้วใช่ไหมจากนั้นก็เอา ตัวของอ่าบูทนะครับผมบูทหน้านะครับผมใส่เข้าไปนะครับผม นี่พอใส่เข้าไปจากนั้นเราก็พยายามบิดนะครับผม อ่าโอเคบิดให้มันล็อกนะครับผมบิดบิดให้มันล็อกอ่าโอเคพอมันล็อกแล้วนะครับผมจากนั้นก็ใส่เจ้าตัวบูทประคองนะครับผมประคองปากลำกล้องนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นิดนึงนะครับผมอ่าโอเค มันยังไม่ล็อกเห็นไหมเพื่อนมันยังไม่เข้าล็อกกันนะครับผม ก็บิดให้มันเข้าล็อกอ่ะนะครับผมปืนมานะครับผม อ่าเห็นไหมว่ามันกำลังจะเข้าแล้วนี่เห็นเปล่าอ่าโอเคถ้ามันเข้าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะผมนี่เห็นป่ะมันจะเป็นมันจะเป็นซ้าอ่าซ้ายขวาแล้วก็ล่างนะครับผมบนมันจะไม่มีนะครับผมไอ้ตรงเดือยเนี่ยเห็นป่ะอ่าโอเคจากนั้นนะผมเราก็ใส่ตัวค้างอ่าตัวค้างสไลด์มันเข้าไปนะครับผมนี่ กดลงไปเลยนั่นเพื่อนกดลงไปนิดเดียวนี่เห็นเปล่าปืนก็โอเคพร้อมยิงแล้วเดี๋ยวเราลองใส่ อ่าใส่ magazine เออบอกบอกอย่างนี้บอกอีกอย่างนะครับผมตัวนี้เนี่ย อ่าตัวตัวล็อก magazine เนี่ยต้องกดทุกครั้งนะครับผมกดทุกครั้งถ้าจะใส่แม็กต้องกดนะครับผมเพราะอะไรถ้าเกิดว่าไม่กดเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะผมแล้วก็ไปฝืนตบ ตบตบแม็กให้เข้านะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวพังแน่นอนครับผมเพราะว่าปืนมันทำมาให้นะครับผมกด ปุ่มปลดแม็กนะครับผมแล้วก็ใส่ magazine เข้าไปอย่างนี้ชึบนี่นะครับผมแล้วเวลาจะถอดก็ ถอดออกมานะผมเวลาจะใส่แม็กก็กดอ่าปุ่มปลดแม็กแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วปืนนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่ามันค้างสไลด์โดยการค้างที่ปากแม็กนะครับผมปืนไม่มีกระสุนดูนะ มันจะค้างแบบนี้นะครับผมเวลาปืนปืนไม่มีกระสุนสไลด์จะค้างแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมถ้าเราจะค้างสไลด์แบบสุดๆ เราต้องใช้มือช่วยครับผมโดยการค้างอย่างนี้ แล้วจะเอาแม็กออกนะครับผมก็กดค้างแม็กเอาไว้แล้วก็เอ่อเอาแมกกาซีนออกมานะครับผมนี่นะครับผมวิธีการที่จะอ่า save ปืนได้ดีนะครับผมอ่าเพื่อน ก็ ปืนแพงไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีตำหนินะครับผมปืนแพงนะครับผม มันก็ต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับผมข้อควรระวังของเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกคือมันค้างสไลด์ อ่า ค้างสไลด์ที่ปากแม็กผมบอกอย่างนี้นะครับผม วิธีการที่เราจะใส่ save ปืนก็คือเราจะต้องกดปุ่มปลดแม็กเพื่อใส่แม็กทุกครั้งย้ำนะครับผมว่าทุกครั้งนะครับผมแล้วใส่แม็กเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆแล้วเราลองขึ้นสไลด์เล่น ปืนไม่มีกระสุนสไลด์ค้างนะครับผม แล้วอ่าเพื่อนๆจะเอาแม็กออก จะเอาแม็กออก เอาออกตอนนี้ไม่ได้นะครับผมห้ามเด็ดขาดนะครับผมห้ามเอาแม็กออกตอนที่ปืนค้างสไลด์เด็ดขาดนะครับผมวิธีการจะเอาแม็กออกนะครับผมก็คือเราต้องขยับ ขยับ ให้สไลด์นะครับผม ไปค้างไปค้างอ่าให้ให้สไลด์เนี่ยไปค้างที่จุดจุดค้างสไลด์ของมันไม่ใช่ค้างที่แม็กนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันอันแบบนี้มันจะค้างที่แม็กแบบนี้มันจะค้างที่สไลด์คือถ้าค้างแบบนี้สามารถเอาแม็กออกได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า แบบที่ผมบอกนะครับผมใส่แม็กไปแล้ว แล้วปืนค้างสไลด์แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครั้งเดียวนะ แล้วปืนค้างสไลด์แบบนี้ แล้วท่านไปเอาแม็กออกมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วเอาแล้วไปดื้อเอาแม็กออก เห็นไหมเพื่อนๆสไลด์พุ่งทันทีนะครับผมวิธีแบบนี้ มันจะทำให้ปืนมีปัญหาได้ในอนาคตนะครับผมให้เราระมัดระวังอย่าทำแบบนี้นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่กระสุนให้ดูนะครับผมว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยอ่า อ่าแรงผลักกระสุนออกจาก รังเพลิงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม คือใส่กระสุนง่ายมากนะครับผมเป็นแบลงค์กันที่ต้องบอกเลยว่าใส่กระสุนง่ายมากนะครับผมง่ายกว่าอ่าปืนแบลงค์กันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมนี่นี่นะครับผมนี่นะครับผมยัดเข้าไปได้เลยนะ ก็ เสียงดังด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับผมก็กดปุ่มปลดแม็กแล้วใส่ใส่ลูกเข้าไปนะครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยปืนพร้อมยิงแล้วจะเห็นนะครับผมว่า ว่าไม่ได้เคลียร์ปืนนะครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับผมอ่าโอเคเคลียร์ปืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ใส่อ่าลูกเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เอาลูกออกนะครับผมโดยการขึ้นลำหนึ่งครั้งชึกชึกลูกเข้ารังเพลิง ดึงออกลูกเด้ง ลูกเข้ารังเพลิง ดึงออกลูกเด้ง ดึงสไลด์ลูกเด้ง ลูกเด้ง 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 อ่า เห็นบ้านเพื่อน นะครับผม นี่คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมของ UMAREX นะครับผมงานลิขสิทธิ์แท้นะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม add ไลน์มาเลยนะครับผมที่นะครับผม สาม จี เอส ไอ เอ็ม สี่สิบสอง หรือไลน์แอดของร้านนะครับผมแอดมีแอดด้วยนะแอดสองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบแบลงค์กันสวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับผมหรืออาจจะเป็นปืนอัดแก๊สอัดลมไฟฟ้า sniper ก็อย่าลืมทักไลน์กันมานะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเลือกดูสินค้าในช่องเรานะครับผมบ๊ายบายที่ร้านยังมีของให้เลือกอีกเยอะเลยนะที่ยังไม่ได้เอามารีวิวขอบคุณมากครับไปแล้วนะ